ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องป้องไปทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพร พารวยแล้วค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะเมื่อนี้ก็ได้เดินทางมาเบิ่งบ้าน คุณแม่เพิ่นนะคะถือ เลขติดๆมาแล้ว3 งวดติดนะคะ พี่น้องค่ะ ซึ่ง เพิ่นได้บ่ได้ไปได้นำอาจารย์ใดเด้อค่ะ พี่น้องซึ่งได้มาอยู่ในเฮือนเพิ่นนี่แหละค่ะพี่น้องแอดก็บ่พลาดที่สิตามให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะวันนี้แอดสิพาไปเบิ่งในเฮือนเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ เพราะว่าเพิ่นถือติดๆกันเนาะค่ะบ่ได้ถือนำอาจารย์ใดเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นสิเบิ่งเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดที่มาออกอยู่เฮือนเพิ่นเนาะค่ะไล่มาตั้งแต่เกต1เกต2เกต3นะคะพี่น้องค่ะวันนี้แอดสิพาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ สวัสดีแฟนคลับค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณแม่คะ ฮะมานั่งก็ได้ถามก็ได้ ค่ะอันนี้ได้ข่าวว่าถือเลขติดกันมาแล้ว3 งวดเนาะแม่ ลูกก็เลยสิมาสัมภาษณ์คุณแม่เนาะค่ะ ว่า เป็นจังใดมาจังใดคือถือคือหมานแท้จังซี่นะคะ
<laughs>
ได้น้ำหยังแม่
ฮะ
ได้น้ำหยังได้น้ำ
เขาได้น้ำหยังได้น้ำเห็ดเขาเหรอนี่
เฮ็ดโอ้ค่ะ
เห็ดยุ่นเขาได้น้ำเห็ดเขา
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนี้ยังบ่แม่เฮ็ด
ยังยุ่นเด้
บ่เดี๋ยวลูกสิไปโอ้บ่ลงมันบ่
บ่ลงเด้ สามดอกคือเก่าอยู่บ่ลงจักเที่ย
โอ้3 ดอกบ่ลงจักเทื่อ
เขาว่าตัวเก่าจังได๋
โอ้ก็เข้าท่าได้แม่ตัวเก่ามีหลายครูบาอาจารย์แม่ให้เลขตัวเก่ามาได้นี่
เขาว่า เขาซื้อตัวเก่า
เว้าดังๆให้แม่สิได้ แฟนคลับสิได้ยินนำเขาว่าเลข
อะไรเขาซื้อตัวเก่าเลยกันนะ73 73 37กับ 71 17 ก็
เจ็ดโอ้
น่ะเขาซื้อ
73 37กับ71เด้อพี่น้องเด้อค่ะ
นี่ล่ะ เขาซื้อว่า
เอาบัดนี้ขอบคุณคุณแม่ได้อเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์ทางในเนาะค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวถามเลขเรื่องเลขลูกหลังไมค์แม่เดี๋ยวสิเล่าสู่ฟังค่ะ
เด้
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
ไป
อันนี้เด้อค่ะ พี่น้องเฮือนเพิ่นโศกเพิ่นหมาน ค่ะ เป็นไทบ้านเฮาธรรมดานี่แหละค่ะ พี่น้องเพิ่นก็เอ้าแม่นแหละ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดี ค่ะโอ้ยได้ข่าวว่าโชคว่าหมานก็เลย มาหาสนอค่ะ อยากได้ไปฝากพี่น้องป้องปายนำซั่นน่ะแม่
ได้อยู่ได้3 งวดเรียนกันละลา
โอ้3 งวด
เป็นบุญบารมีแล้วแต่ว่าสิขอเพิ่นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
กันบุญบารมีเพิ่นก็สิ ขอไปเพิ่นไปโดนๆ
ค่ะ
ก็สิให้เพิ่นโพดเพิ่นผายให้นี่ล่ะ เพิ่งบารมีเพิ่นเนาะ เพิ่นเป็นปู่เป็นย่าเนาะ
อ๋อ ค่ะ อันนี้เว้าได้เลยได้อแม่ เว้าได้ ถ้าแฟนคลับได้นำ หรือว่า จ้ะ FC ลูกหลายๆ นี่ได้นำ เพิ่นอาจสิส่งเงินมาซอยมาหยังเด้อค่ะ อันนี้เป็นผลดีเด้อแม่ อันมาสัมภาษณ์นี่บ่ว่าบ่ดีเด้ จ้ะ ค่ะ เพิ่นได้นำเฮา เพิ่นก็สิโทรมาถามแอด แอด ขอเลขบัญชีแม่เพิ่นแหน่ สิไปซอยเพิ่นเนาะ
บัดนี้แล้วแต่ผู้เพิ่นสิเชื่อเนาะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นบ่เชื่อเพิ่นก็บ่ได้ ผู้เพิ่นเชื่อเพิ่นก็ได้หลาย เพิ่นกล้าซื้อกล้าได้ จังบ่แม่กันแม่โลเพิ่นก็กล้าซื้อบ่ล่ะ อ๋อ เพิ่นก็ได้
ค่ะ
จังซี่ แต่ว่าเทื่อนี้ออก เทื่อนี้ออกมาเลขออกแล้วบ่ยุบ ไปซื้อตัวเก่า
โอ้
37 47 ไปจั่งซั้น นั่นล่ะ บ่ยุบเลย บ่เคยยุบ เทื่อยามใดก็ซ่าง คันแม่นเลขออกสิยุบไปนำเลขเลย โอ้ เทื่อนี้บ่ยุบ ไปเบิ่งเป็นนั่น
บ่ยุบ อยู่คือเก่า แสดงว่าเลขเป็นตัวเก่า
ไปเบิ่ง
เอามา ไปแม่ ไปนำกัน ไปนำกัน
อยู่คือเก่า บ่ยุบเลย
นี่ค่ะ
สามแล้ว นี่งวดที่สี่
งวดที่สี่
นี่
เอาใส่แม่สี่ให้
นี่ปกตินี่ คันแม่นเลขออกนี่สิยุบไปนำกันเลย แต่เทื่อนี้บ่ยุบ มีดอกนั่นขึ้นนั่น อันนั้นก็เคยออกดอกนั่นน่ะ
หน่อยมัน
โอ้ นั่นบ่ดอกเห็ดแม่
จ้า นี่ นี่
มันเป็นเห็ดหยังนั่นแม่
สิเป็นเห็ดท่า
โอ้ เห็ดท่า
ปู่เพิ่นว่า พระเพิ่นว่าคันบ่ปกติ คันเฮียนบ่มีโชค บ่มีเห็ดท่าเกิด
โอ้
เขาเจ้าเว้า
โอ้ โอ้ โอ้
โชคหลาย เขาเจ้าว่าวัดใดคือกัน เพิ่นเว้า
โชคตัวยี่แสงแล้วถืกต่อกันสามงวดแล้วเนาะ แล้วเอาอยู่ผู้เดียวเนาะ เพิ่นบ่บอกไผเนาะ
พระเพิ่นว่าคันเฮียนอีหลีบ่มีโชคนี่เห็ดท่าสิบ่ขึ้น เขาเจ้าว่า
โอ้ เห็ดท่า
แม่นจังได๋ก็บ่ขึ้นเห็ดท่า
แต่โลกบ่เคยถึงหมื่นยังถึงหมื่นเนาะ ได้ ไว้ถึงหมื่นแล้วเพิ่น
โอ้
แม่โลเพิ่นมามื้อเลขสิออก
ตัวเพิ่น
เหยียบไว้เด้อปู่ 37
โอ้ สาธุสาธุ
ลูกเสี่ยว
สาธุ
เอาอันแนวพวงมาลัยมาให้มื้อนั้น มื้อเลขออก 37 เพิ่นมาบอกมื้อที่ มื้อเฮาสิซื้อเลขได้เล่ามา
โอ้ แม่โล
เออ
แม่โลได้หลายกว่าหมู่
ได้หมื่น พวกฉันก็ได้คือกันกับแม่กัน
แบบเฮาซื้อตามภาษาบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ ซื้อผู้ 10 ผู้ 20
แต่มาสูงว่ามันยายแสง เพราะว่ายายเฮาบ่มีเลขซื้อ เฮามาซื้ออัน 71 72 73 เพิ่นบอกกัน
เออ
ไล่ๆ มาเห็นบ่
ค่ะ
บ่ได้มาหาหมู่มื้อเลขออกก็ได้ ยากหลายอยู่บ้าน
อันนี้มันเป็นน้ำบุญ
เคยออกอยู่ เคยถืกนำอยู่นั่นดอก
โอ้ ดอกนั่นก็ได้
เออ เคยออกหม่องเก่าเลยนั่น
แต่ว่าคุ้มนี่ถืกเบิดคุ้มตัวคุ้มนี่
คุ้มนี่ถืกเบิดคุ้ม โอ้
เพิ่นถืกเบิดคุ้ม คุ้มนี่
374 ก็ได้
ว่าสิมาปล้นเอาเงินเลข
473 ก็ได้งวดนี้
ว่า
ถืก
374
เฮียนสองเฮียนสามเว้ย
ตอนมันออกอัน 427 นั่น มันออกเลข 427 ออก
ได้เสียงแล้วถืกโต๊ะหมด
มันหันก็ได้ 037 ก็ออกเห็นบ่ ไป 171 มันก็ออกเห็นแล้วเลขสามโตเห็นบ่
เอาอยู่
มันออกมาทั้งสามงวด
อ๋อ ตอนนี้แอดสิพาส่องเบิ่งเห็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เด้อ อันนี้เป็นเห็ดท่าค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเห็ดท่า
แต่ว่างวดนี้ฝันแล้วฝันว่าเพิ่นฟ้อนอ้อมนี่แล้วนี่
โอ้โอ้เอาแม่แม่เว้าความฝันเด้อเด้อเดี๋ยวอาจสิส่องเห็นให้เบิ่งที่หลังเด้อพี่น้อง
บ้านเลขที่นั่น
โอ้บ้านเลขที่หยังแม่บ้านเลขที่สำคัญ
32
โอ้บ้านเลขที่32เด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้บ้านเลขที่32ค่ะพี่น้องค่ะ
นี่ล่ะเพราะว่าเฮาอย่าลืมบ้านเลขที่พร้อมเฮาเตรียมเพิ่นออกให้เฮาได้
ค่ะ เนาะค่ะแม่
มื้อนั้นฝันว่าผู้หญิงสองคนขึ้นไปนั่งที่เฮียนเฮียนกับเฮียนหลังเก่า
โอ้เฮียนหลังเก่า
สิว่าตัวเก่าบ่เนาะ
นั่งเว้ากันอยู่
คิดว่าเป็น
เฮาซื้อหลายที่37เราไปซื้อเลขที่นี่
โอ้โอ้โอ้
เลข37
37มันบ่แม่
เว้ากัน
747แต่ว่าคันออก47อีหลานี่เป็นเศรษฐี
บ่
นั่นงั้นเขาถือทั้งเลขท่องทั้งเลขอันนี้
โอ้
037เขาถือเลขสามโต
โอ้ ค่ะ
อีหลาอยู่ชลบุรี
โอ้
ซื้อ74มัน
โอ้งวดนี้74ติ
เขาซื้อ
เขาซื้อหลาย
เขาเจ้าซื้อได้
ฝันเกี่ยวซื้อได้
บอกโอ้ฝันเกี่ยว
เกี่ยวแม่
โอ้แสดงว่าปู่ย่านี่เริ่มให้โชคให้หมานเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าสิขอมันไปเลี้ยงสิบ่เลี้ยง
โอ้สิบ่แม่นแม่น
แต่ว่าได้เฮ็ดเฮียน
เลี้ยง เออจนได้เฮ็ดเฮือนพุ่นล่ะเออ
ไปเฮ็ดเฮียนปุ่น
เออเออให้ได้เฮ็ดเฮือนก่อนค่อยเลี้ยงคันเลี้ยงนี่เพิ่นสิไปเลยดิ
ไป
ไปเลยเพิ่นบ่ให้ดอก
บ่ต้องบ่เลี้ยงเพิ่นง่ายละ
เออให้ได้เฮือนได้สมเฮาขอก่อนเนาะแม่เนาะให้ได้ประสบความสำเร็จค่อยเลี้ยง
นั่นแล้ว
ถ้าเลี้ยงเพิ่นเพิ่นสิไป
ไปเลยที่เขาเลี้ยง
ไปแล้ว
ปกตินี่สิว่ายั่งนี่
เฮ็ดเห็นบ่
เว้าจังได๋ก็ได้แสง
อ่า
คือบ่ไปไสมาไสบ่ได้เว้าอยู่
เพิ่นได้กินอิ่ม
ยุบก็บ่เคยยุบ
เพิ่นได้กินอิ่ม
บ่ยุ่งสิแหม
อืม
ปกติสิยุบลงน้ำเลขออกเมื่อใดยุบเบิดนี่
โอ้มันอยู่คือเก่า
ทีนี้บ่ยุบนะ
อืม
เดี๋ยวนี้บ่ไป
ก็
วันนี้ซื้อตัวใดก็แม่
ตัวเก่า
ตัวเก่า
ใหญ่ซื้อ74 73
74 73ตัวเก่า
บัดนี้
74ตัวเก่า
อัน374ไปจังซั่นเลข3ตัว
374ลูก
ซื้อไปจังซั่น
แล้วบัดนี้ก็สิเป็น37เออแล้วก็บ้านเลขที่ลูกบ้านเลขที่32
370ไปอันตัว
เลขสิออก
เพราะว่าบ่นั่นแหมจุดธูปมีแต่มองกล้องอยู่จังซี่แหม
อืม
แต่ข่อยจุด3มื้อ4มื้อก็อยู่มองกล้องคือเก่าคันบ่แม่นมาเฮ็ดหยังออก
อืม
จุดธูปมื้อที่แรกที่แรกมื้อเลขออกป๊าดถูกคืองามแท้เลขกันแม่โลก็บ่มาแม่โลบ่มาเบิ่งมื้อนี้
อืม
บัดยุบแล้ว
อืม
มาอยู่บ่
โอ้เกโลนี่ได้เป็นหมื่นแสดงว่าบ่ธรรมดาเด้อเกโลซื้อเลขได้หมื่นน่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นมานี่เพิ่นว่าคนคนลูก
เนาะ เออคน
ย่างมานี่น่ะ
โอ้
แม่แหละข่อยสิมาเอาอยู่นี่ล่ะว่าซั่นว่า
อืม
เอาเจ้าก็เว้าเอาแต่ไม่โลเขาก็ว่า37หั่นล่ะแล้ว
อืม
เขาเลยเคาะมือเลขออก
แต่ว่าก็ฝันเห็น
พอแล้วก็ไปซื้อเลข
เก่าอยู่ดอกก็ได้ฝันเห็นคนเก่าๆอยู่
อีไล่ก็ได้3,000อีไก่ก็3,000
เพราะว่าไทบ้านเฮาเพิ่นก็ซื้อตามประสาผู้เฒ่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นซื้อหังซื้อมีพี่น้องเขาเจ้าสิหยอดตามประสาค่ะพี่น้องค่ะ ตามประสาผู้เฒ่า
คันมันซื้อห้างซื้อมีแม่นได้แล้วแต่งวดที่แรก171นี่มันสามโต
เนาะสามโตโอ้เข้ามาแล้วสามโตเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
บัดนี้งวด2กับ427นั่นดิ
เสียงขอเสียง
กันมันเข้ามาบ่ซุงวดแล้วเลขสามตัว
ค่ะ
เล่นตามเงินเจ้าของ
เออแต่ว่าหมู่บ่กล้าซื้อเลขสามตัว
จ้าเออๆแล้วแม่แหล่ได้บ่ตอนสามตัวเฮ้อซื้อแต่สองตัว
ซื้อแต่สองตัว
โอ้
บ่กล้าซื้อเลขสามตัวจักเที่ยแต่ว่าซื้อแต่อีหลาล่ะ
โอ้ เออ
037เขาเอา
อ๋อน้ำแคนแคนแคนแม่นบ่โอ้
เขาได้หลายตัว
ค่ะโอ้ก็ดีใจได้อเนาะแม่เนาะ
วันนี้ก็ออก74ก็คงได้หลาย
เขาว่าเป็นเศรษฐีย้อนเขาว่า
แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์หลายเด้ เพราะว่าตรงกันกับเลขปู่นาค ปู่นาคปล่อยมาแต่ต่องวดหั่นก็4774แม่
โอ้
เพิ่นให้แต่ต่องวดแล้ว ปู่นาคค่ะ แม่นค่ะ ถ้าผู้ใดเบิ่งในคลิปพรพารวย หรือสุพารวยนี่สิเห็นปู่นาคปล่อยแต่ต่องวด 7447
แม่น
อันเฟซอันเอียงก่อนนะ
YouTube แม่ ใน YouTube เด้อค่ะ อันนี้ก็
พารวยเห็นบ่
สุพารวย พรพารวยแม่ อันนี้ค่ะ โอ้ เป็นโชคเป็นหมานได้เฮือนหลังงามๆกันเด้อแม่แหล่เด้อ คอย
โอ้ยบ่
คอยอันนั้นเพิ่น
แล้วเว้ากับย่าแล้วผู้หญิงดิ
เออ ผู้หญิงแม่นบ่ค่ะ โอ้ ให้แฟนคลับพรพารวย สุพารวย มีโชคมีหมานนำเด้อย่าเด้อ สาธุ ให้เพิ่นได้รวยทั่วประเทศ บ่ว่าประเทศเฮาหรือต่างประเทศที่พี่น้องบ้านเฮา
เจ้าเล่นนำกันเจ้า
ให้หมานทุกคนเด้อย่าเด้อ ผู้มาเบิ่งมาชมคลิปนี้
เอายังว่าไปบอกคนอยู่โรงงานชลบุรีเขาว่าเขาถืกเบิดซุคน เขาให้มันพอ 500 500
เห็นบ่
เออ โรงงานเขา
แต่ว่า อันนี้
บ่ อันนี้มันลูกคนละคนนี่ ลูกแม่อ่อน แม่อ่อนนี่ อีอ่อนลูกสาวหล่า เขาให้ผู้ละ 500 500 มันว่าเฒ่าแก่ถืกแปดล้าน
โอ้
เขาทุ่มใส่ 037 อย่างเดียว
ป๊าด สะอ่อนเนาะแม่เนาะ
ว่าเฒ่าแก่เขาโรงงานเขานั่นน่ะ
บัดนี้อีน้อยก็
เดี๋ยวเขามีตามกำลัง
ฝันนี่บอกแม่น
อีน้อยก็ว่า 37 37 เหมือนยายซั่นว่า
ก็สิได้หลายเนาะแม่เนาะ
แม่เลยกล้าทุ่ม
เดี๋ยวแม่ลูกสิถอยมาถ่ายรูปดิ
นั่นล่ะ
อยู่เป็นหมู่จำนี่ล่ะเด้อเสียง
เออ เออ
ไปก็สิไปหน้า
จ้ะ เอา
โชคหมานทุกคน
ก็สิ
ไปสวน ไปสวนแล้วนะไป
เอาสั้นลูกก็ขอขอบบุญขอบคุณเทิงย่าเทิงแม่แหล่เด้อค่ะเด้อ สาธุ สาธุค่ะ
โชค โชค หมานหมานนำย่าเฮานี่ล่ะ
ค่ะ สาธุแม่ค่ะ
โชคให้หมานนำกัน
ค่ะ ค่ะ
โอ้ย คันแม่นผู้ซื้อเป็นเนาะยายแสง มันออกสามงวดต่อ
ซื้อเป็น ซื้อได้ตั้งแต่งวดที่แรกพู้นแหล้ว
1714 427 037 นี่ มันได้เลขสามตัวสามงวดแล้วแม่ ได้สามงวดเลย
งวดที่แรกก็พากันตามศาสตร์ที่นี่แม่บอกที่บ้าน
ค่ะ พี่น้องคะ นี่ก็สรุปตัวเลขเนาะค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ เฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อค่ะ สำหรับเจ้าของเฮือนบ้านเลขที่ 32 เนาะค่ะ พ่ออ้นเนาะค่ะ พี่น้อง เพิ่นฝันว่ามีกฐินมาแห่อ้อมบันไดนี่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ มาแห่อ้อมบันไดเด้อพี่น้องเด้อ ก็คิดว่าฝันดีคักค่ะ พี่น้องค่ะ แห่กฐินอ้อมบันไดเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แนวทางฝากก็สิมีจังซี่ล่ะค่ะ พี่น้อง ถ้าสามโตก็สิเป็นเลข 374 แล้วก็ 74 แล้วก็ 73 ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่ 32 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 32 ซึ่งเจ้าของเฮือนพ่ออ้นเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝันว่ามีคนแห่กฐินอ้อมบันไดนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็คิดว่าฝันดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าพี่น้องมักก็จัดเนาะค่ะ ถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ทางแอดก็อยากให้พี่น้องป้องปายถืกหวยสามตัวตรงๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ก็หวังว่าสิได้มอบโชค มอบเงิน มอบคำให้พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ ให้โชคๆ หมานๆ เนาะค่ะ ค่ะ นี่แอดทำมาถ่ายทำบ้านย่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ถืกมาแล้วเนาะค่ะ ไทบ้านตอนนี้ถืกเบิดบ้านค่ะพี่น้อง สามงวดติด งวดนี้งวดที่สี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าสิยังบ่เลี้ยงย่า เพราะว่าขอย่าไปอีกก่อนเนาะค่ะ พอได้เงินสร้างเฮือนสร้างซานก่อนเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นไทบ้านเฮาธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง หอแต่ถืกเลขติดกันมาสามงวด งวดนี้เป็นงวดที่สี่เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยขอย่าก่อนเนาะค่ะ ว่าให้ได้เงินสร้างเฮือนสร้างซานก่อนเด้อย่า ค่อยสิได้เลี้ยงได้แปลงเนาะค่ะ เพิ่นก็ตามนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิขอสร้างเฮือนสร้างซานก่อนเนาะค่ะ เฮือนซานลานแป้นเพิ่นก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เพิ่นก็อยากสร้างเฮือนสร้างซานให้ย่าอยู่หลังงามๆ คือกันเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ พี่น้องมักก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทางช่องสนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่อง พร พารวย หรือว่าสุพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ